ปีนี้ปี 2024 แล้วนะครับ ยังมีคน ถามคำว่า perfect shot หรือว่าอยากรู้ว่ามันคืออะไร อยากรู้ว่าทำยังไงถึงจะได้ perfect shot กันอยู่อีกไหมครับ ก็เอาสั้นๆอย่างนี้นะ perfect shot เนี่ย ผมก็ไม่รู้ที่มาที่ไปนะ แต่คำว่า perfect เนี่ยเป็นไปได้ว่ามาจากพวกอิตาเลียนนะอิตาเลียนเวลาชมอะไรดีเนี่ยคำว่าดีเขามีคำว่า buono นะครับ แต่ว่าถ้าดีมากๆเลยเนี่ย บางทีก็ชอบใช้คำว่า perfetto นะ perfetto ก็คือ very very good อะไรเงี้ยนะครับ ใน sense ของภาษาอังกฤษภาษาไทยก็คล้ายๆกันนะ แต่ว่า พอมาเป็นเอสเปรสโซ่เนี่ย ด้วยความที่มันมีตัวแปรมีปัจจัยต่างๆนะ ที่จะทำให้ได้ช็อตที่ดีๆเนี่ยเยอะไปหมดนะครับ คำว่า perfect เนี่ยในแง่นี้ก็อาจจะหมายถึงว่า เราสามารถจัดการปัจจัยต่างๆ ให้มันสอดคล้องกันนะจนกระทั่งได้ช็อตที่ดีมากๆก็ได้นะครับ ก็เลยมาใช้คำว่าสมบูรณ์แบบนะสมบูรณ์จาก องค์ประกอบหลาย ๆ อย่างนะครับ นี่ให้เห็นภาพเป็นรูปธรรมหน่อย ถามว่าแล้วบาริสต้ามือใหม่เนี่ยทำยังไงถึงจะทำ perfect shot ได้นะ ก็มันก็ต้องมีผมแบ่งอย่างนี้นะครับคือเข้าใจ 2 อย่างก่อนนะ หนึ่งก็คือต้องเข้าใจว่า ปัจจัยในการสกัดนะมันมีอะไรบ้างนะ กรอบใหญ่ๆแบบอิตาเลียนก็อาจจะ คือหลัก 4M ของเขาใช่ไหมครับ อาจจะมีเรื่องเมล็ดกาแฟ เรื่องเครื่องชง การบดนะ skill ของคนชงนะครับ อันนี้คือหลักของพวกอิตาเลียน แต่ถ้าเป็น วิทยาศาสตร์หน่อยนะก็คือปัจจัยในการสกัดเนี่ยที่เราเรียนกันเนี่ยก็พื้นฐานอาจจะเรื่องของอุณหภูมิของน้ำชงนะครับ เวลาในการสกัดเรื่องของขนาดของการบดหรือ grind size นะ brew ratio คืออัตราส่วนระหว่างผงกาแฟต่อน้ำอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยหลักๆที่กระทบต่อการสกัดรสชาติกาแฟนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบาริสต้าจะต้องรู้ก่อนว่ามันมีปัจจัยใดบ้างที่มีผลต่อการสกัดนะครับ อันนี้คืออย่างแรก ส่วนที่ 2 ก็คือต้องรู้ว่าไอ้ปัจจัยตะเกียนะที่พูดมาทั้งหมดตะเกียมันส่งผลต่อรสชาติกาแฟยังไงนะครับ ก็คือถามว่าแล้วจะรู้ได้ยังไง คุณก็ต้องทดลองไปนะว่าการบดถ้าเปลี่ยนไปเนี่ยรสชาติมันจะเปลี่ยนไปยังไง เวลาในการสกัดถ้าเปลี่ยนไปรสชาติจะเป็นยังไง การ set up เครื่องเปลี่ยนแรงดันเปลี่ยนอะไรต่างๆ รสชาติจะเปลี่ยนยังไง อย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้วิธีค่อยๆ ทดลองค่อยๆ เรียนรู้กันไปนะครับ พูดอย่างนี้มันก็จะดูยากอยู่นะ เพราะฉะนั้นถามว่าแล้วบาริสต้ามือใหม่เนี่ยจะเริ่มต้นชีวิตยังไงดีนะครับ ผมก็จะบอกว่า ง่ายที่สุดก็คือเริ่มต้นจาก guideline ที่เขามีไว้ให้ก่อนนะ guideline เนี่ยมันเกิดจากอะไร ก็เกิดจากเหตุผลเกิดจากการทดลองที่ทำกันมามากแล้วนะครับ เช่นขนาดของตะแกรงสมมติเขาดีไซน์มา 17 กรัม เขาก็แนะนำให้เราใส่ 17 กรัม ผงกาแฟ 17 กรัม เหมาะกับการทำน้ำออกมาประมาณเท่าไหร่นะอาจจะอยู่ในช่วง 34 กรัมถึง 40 กรัม เราก็ทดลองประมาณนี้ก่อน การที่จะได้น้ำกาแฟ 40 กรัมนี้นะ ต้องบดกาแฟให้ละเอียดพอที่จะ สร้างเวลาในการสกัดได้นานแค่ไหน นะเมื่อเราบดให้ละเอียดพอที่จะทำให้การสกัดเนี่ย กินเวลาประมาณ 20 วินาที เราก็ทำตามนี้ก่อนนะครับ พอได้ 20 วินาทีได้ช็อตออกมาเราชิม รสชาติเป็นยังไง เราก็ทดไว้ในใจนะคราวนี้ พอเราอยากรู้ว่าปัจจัยต่างๆเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยมันส่งผลกับรสชาติยังไง เราก็ทำทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวที่เราสนใจ เช่น 20 วินาที เราอยากทดลองเวลาในการสกัดให้มันยาวขึ้นกว่านี้เป็น 25 วินาที โดยการบดให้ละเอียดขึ้น นะช็อตต่อไปเราก็ลองทำทุกอย่างเหมือนเดิม คือใช้กาแฟเท่าเดิมอุณหภูมิอะไรต่างๆเท่าเดิม แต่เปลี่ยนการบดเพื่อให้เวลาเนี่ยมันยืดไปถึง 25 วินาที แล้วพอเราชงออกมาได้เราก็ทดลองชิมนะครับ พอเราลองชิมเสร็จ เราก็จะเปรียบเทียบแล้วว่าต่างจากตอนที่เป็น 20 วินาทียังไง เวลาในการสกัดส่งผลกับรสชาติยังไง เราก็ค่อยๆเรียนรู้นะเรื่องรสชาติที่สัมพันธ์กับ การวิธีในการสกัดแบบนี้นะครับ พอมาถึงตรงนี้ ถามว่าแล้ว perfect อยู่ตรงไหน เราก็จะพบว่าคำว่า perfect หรือว่าคำว่า best นะหรือดีที่สุดเนี่ยมันไม่มีหรอกนะครับ มันมีแต่ดีกว่า ผมก็ถามว่า 20 วินาทีตะกี้กับ 25 วินาทีนี้ อันไหนดีกว่ากันนะทักษะในการชิมของคุณประสบการณ์ในการชิมของคุณบอกได้ไหม ถ้าบอกได้นะว่า 25 วิดีกว่า แล้วคุณยื่น 25 วินี้ให้อีกคนหนึ่งนะครับ แทนที่จะเป็น 20 วิตะกี้นะ ก็เรียกว่าคุณได้นำเสนอสิ่งที่ดีกว่าให้แล้วนะครับ แต่ถามว่า 25 วินาทีนี้ดีได้กว่านี้อีกไหม ก็ถามว่าคุณจะทดลองอะไรอีกล่ะ คุณจะเพิ่มเวลาอีกไหม จะเพิ่มปริมาณกาแฟไหม หรือจะเพิ่มปริมาณน้ำหรือลดปริมาณน้ำหรือจะเปลี่ยนอุณหภูมิ หรือจะทำอะไร นะครับ แล้วทำให้มันได้ดีขึ้นกว่านี้จริงหรือเปล่านะ คราวนี้เนี่ยมันก็ต้องทดลองกันไปนะครับ ก็จะเห็นว่า ไอ้บทบาทของ passion เนี่ยหรือความมุ่งมั่นเนี่ยมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ เพราะว่าคนที่มุ่งมั่นกับกาแฟมากๆเนี่ยเขาก็จะไม่หยุด เขาจะพยายามทดลองต่อไปต่อไปเพื่อให้ได้ช็อตที่ดียิ่งขึ้น ถึงได้ไม่ดี เขาก็จะเข้าใจมากขึ้นนะครับ ก็หวังว่าอันนี้จะเป็นแนวทางนะ ผมอาจจะพูดเร็วนิดนึงนะครับ ถ้าฟังไม่ทันก็ save ไว้นะ แล้วก็มาฟังซ้ำใหม่นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะ ที่ เพิ่งก้าวเข้ามาในโลกของกาแฟนะครับ ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็ คอมเมนต์ถามคุยกันได้